Live หลอนย้อนหลังวิดีโอห้องจัดเก่าสนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพิสนัส ครับสวัสดีครับคุณอามีน
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณอามีนครับตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
แถวร่มเกล้าครับพี่
อยู่แถวแถวย่านร่มเกล้านะ
ใช่ครับ
บ้านเก่าผมเองเอ
ใช่ครับ
อนะฮะแล้วปกตินี่ติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
ประจำครับพี่เมื่อกี้โอ้โหเรื่องเมื่อกี้น่ากลัวมากครับพี่
เออเรื่องคุณพาคินเนาะ
โอ้โหโหดมากครับ
โหดมากเมื่อกี้ผมฟังแล้วผมยังตกใจเลยว่าเฮ้ย <laughs> เออแต่เรื่องของคดีคงคดีความเราไม่ต้องไปพูดถึงก็แล้วกันเราเอาความน่ากลัวอย่างเดียว
โอ้โหพี่เป็น ใช่ครับ
เนาะ นะครับอ่ะมาว่ากันถึงเรื่องคุณอามีนเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเส้นทางเหมือนกันนะครับแต่เป็นเส้นทางที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละก็คือ
ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ย่านศรีนครินทร์
ใช่ครับพี่
เออไปเจออะไรมาครับเรื่องนี้เรื่องของลุงข้างทางเชิญครับคุณอามีน
ครับพี่ต้องเกริ่นก่อนนะครับพี่ว่าเมื่อก่อนนะย้อนไปสิบ กว่าปีที่แล้วอะครับประมาณสิบสี่สิบห้าปีนะครับ
ครับ อืม
พ่อแม่ผมอ่ะเขาแยกทางกัน
ครับ
นะครับพี่แล้วแม่ผมอะเขาจะทำงานเลิกดึก
อืม
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วผมมากลับจากโรงเรียน ผมก็จะต้องเดินเลาะชายคลองอะครับไปที่ร้านเกมสมัยนั้นจะเป็นเอ่อเกมวินนิ่งอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
อ่าฮะผมก็จะไปเล่นรอแบบประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็จะเดินเลาะริมคลองอ่ะ
ครับ
เดินเลาะริมคลองกลับบ้านนะครับ มันจะเป็นเอ่อพี่แจ็คนึกภาพออกไหมฮะเอ่อตรงทางรถไฟอะครับ
อืม
สมัยนั้น ยังไม่มีรถไฟฟ้า
อืมอืม
นะครับ ยังเป็นป่า
ครับ
นะฮะแล้วมันจะมีสะพานปูนเดินเลาะมาตรง เอ่อประมาณถนนมอเตอร์เวย์ครับ
ครับ
มันจะเป็นสะพานปูนเลาะริมคลองมา ระหว่างทางอ่ะผมก็เดินกลับบ้านนะครับตอนนั้นประมาณ สี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มครึ่งครับพี่แจ๊ค
อืมอืม
ผมข้ามสะพาน ไม้
ครับ
นะครับ พอข้ามทางรถไฟมามันจะเป็นสะพานไม้ ประมาณสิบเมตร แล้วก็จะต่อขึ้นสะพานปูนอีกทีนึง
อืม ครับ
นะครับ แล้วตรงนั้นน่ะตรงทางรอยต่อนั้นน่ะมันจะมีเสาไฟเป็นเสาไฟส่องสว่างอะครับพี่แจ๊คมันก็จะติดมั่งไม่ติดมั่งอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ
ผมก็จะเห็น ลุงคนหนึ่ง เขาใส่ชุดสีขาวครับพี่แจ๊คเขานั่งตกปลาอยู่
อืมอืม
คือแล้วด้วยแบบตามภาษาเด็กเจ้าถิ่นนะครับ
ครับ
ว่าเออลุงเป็นไงได้ปลาบ้างยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เดินไประหว่างเดินเข้าไปหาแกแกก็บอกว่ายังเลยหนู
ครับ
อะไรเงี้ยครับ ผมก็อืมลุงใส่ชุดขาวยังก็คนกินเจ
อืม
แต่ทำไมมานั่งตกปลา อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ครับผมก็เดินเลยมาสักสองก้าวได้ยินเสียงก้วม
อืม
เหมือน เหมือนไม้หักนะครับพี่แจ๊ค
ครับ
อ่าฮะผมก็เลยเฮ้ยโหสงสัยตัวใหญ่แน่เลยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
โอ้เบ็ดเบ็ดหักเลย ผมก็เลยหันไปดูครับพี่แจ๊ค
ครับ
พอหันไปดูเนี่ยผมเห็นลุงครับ
อืม
แต่ลุงอ่ะคอลุงอ่ะเขาขาดครับพี่แจ็ค
เฮ้ย
เหลือแต่หนังอ่ะหนังตรงท้ายทอยอะครับพี่แจ็คแล้วห้อยอยู่หันหน้ามาทางผมอะครับ
ครับ
แขนขานี่แบบเละคือแหลกกองอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม เฮ้ย
พี่แจ็คลองนึกภาพนะครับฝั่งขวาเป็นตลิ่งนะครับแล้วก็จะมีต้นก้ามปูสองต้นใหญ่ๆแล้วฝั่งซ้ายจะเป็นริมคลอง
อา ครับ อา
ลุงเขานั่งอยู่ฝั่งริมคลองนะครับข้างเสาไฟ
ครับ
พอผมเห็นอย่างนั้นเนี่ยพี่แจ็คคือมันเหมือนมันช็อตอะ
อืม
คือมันทุกอย่างมันหยุดไปประมาณห้าวิอ่ะ
ครับ
แล้วผมก็วิ่ง
อา
ผมก็วิ่งกลับมาคือถ้าบ้านผมอ่ะมันจะต้องวิ่งลอดใต้สะพานทางด่วนนะครับที่สมัยนั้นอ่ะมันจะมีแค่มันจะมีแค่เส้นเรียบอย่างเดียวครับมอเตอร์เวย์ตรงกลางยังไม่มี
ครับ อืมอืม อืม
มันจะต้องวิ่งลอดใต้สะพานไปแล้วใต้สะพานมันค่อนข้างมืดครับพี่แจ๊ค
ครับ
ไฟก็ไม่มีผมก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าบ้านป้าก่อนคือเลี้ยวเข้าบ้านป้าเสร็จ
อืม
ผมก็ไปเคาะประตูเรียกเขาอ่ะนะครับ
ครับ
คือไปเคาะเคาะคือป้าเขาถามเอ้าเอ้าเอ้าเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือผมว่าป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 านอนด้วยนอนด้วยคือพี่แจ๊คลองนึกภาพเอ่อห้องเช่านะครับมันเป็นบ้านเช่าเป็นบ้านไม้อะครับคือพอเข้าไปเจอที่นอนเลย
ครับ อืม
อ่าผมก็มุดมุ้งเข้าไปนอนทั้งชุดนักเรียนอย่างนั้นเลยครับพี่แจ๊ค
ครับครับ
พอไปนอนเสร็จผมก็นอนริมประตูใช่ไหมฮะ
อืม
ริมข้างประตูคือข้างประตูเนี่ยป้าผมเขาก็จะแขวนชุดละหมาดของมุสลิม
ครับ
นะครับใช่ครับมันจะเป็นชุดละหมาดสีขาวๆครับที่เขาเรียกตะละกงอะครับพี่
อืม อา ๆ ๆ ๆ นึกออก
อ่าฮะมันจะเป็นชุดยาวๆนั่นแหละครับ
อืม ครับ ๆ
ผมก็หลับตาคือช่วงที่ผมนอนไปสักพักนึงเนี่ยคือใจมันยังเต้นอยู่ครับพี่
ครับ
มันยังแบบผมมันยังช็อกอยู่ผมก็ลืมตาพอลืมตามองเนี่ยมันมันเหมือนมีคนจ้องอะครับพี่แจ็ค
อืม ๆ
ผมก็เลยเพ่งไปที่ตะละกงอะครับ
ครับ
มันเริ่มรู้สึกเหมือนมีแขนเริ่มรู้สึกเหมือนมีขาครับพี่
อืม
แล้วก็เริ่มมีหน้า
ครับ
คือแล้วเหมือนก้มลงมาหามุ้งอะครับพี่
อืม
มุ้งที่ผมนอนเหมือนเริ่มมาใกล้มาใกล้
ครับ
ผมด่าสารพัดเลยครับพี่ในใจอะนะคือแบบโหด่าสารพัดคำเลยครับพี่
อา ครับ
แล้วครั้งสุดท้ายที่ผมที่ผมรู้สึกผิดจนทุกวันเนี่ยคือผมแช่งเขาอะครับ
อืม ครับ
ผมแช่งว่าแบบเออขอให้มึงตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดได้เกิดอะไรต่ออะไรประมาณนี้ครับมึงรอกูมึงอะไรประมาณนี้ครับพี่
เออ ครับ ครับ
แล้วก็หมดสติไปเลย
อืม
คือแล้วเช้ามาก็ตื่นมาทีคือผมอยู่โรงพยาบาลครับพี่
ครับ
ผมมีร่วงเต็มเลยครับ
อา
คือพอผมตื่นมาที่บ้านเขาก็ถามว่าแบบ เออเป็นอะไรไปเจออะไรมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เป็นอะไรเป็นอะไรทำไมถึงช็อกตัวร้อนเป็นไข้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมก็เลยเล่าให้เขาฟังแบบเนี้ย เขาก็บอกว่าบ้า ไปเดินได้ยังไงป่านนั้นไม่รู้ได้ไงว่าตอนเช้าเรามีคนโดนรถไฟเหยียบ
อ้าวเหรอ หมายถึงว่าตอนเช้าก่อนหน้านั้นเองเหรอ?
ใช่ครับพี่ ใช่ครับวันเดียวกันเลยครับพี่คือตอนเช้าอ่ะคือผมไปโรงเรียนประมาณเจ็ดโมงนะครับ
อาๆๆ ครับ
แล้วลุงคนเนี้ยเข้ามาตอนรถไฟรอบเอ่อเจ็ดโมงสี่สิบห้าหรือประมาณแปดโมงเนี่ยแหละครับ
อือ ๆ ๆ
คือลุงคนเนี้ยเขาเป็นใครก็ไม่รู้ครับพี่
ครับ
คนแถวนั้นก็ไม่เคยเห็น
อ้าว ไม่ใช่คนแถวนั้น
แต่อยู่ดีๆเขามา ใช่ครับไม่มีใครรู้จักเลยครับ
อืม ครับ
เขาใส่ชุดสีขาวแล้วอยู่ดีๆพอเขาเห็นรถไฟมา
อา
เขาไปนอนพาดรางเลยครับ
เฮ้ย เหรอ?
ใช่ฮะแล้วแล้วสภาพศพอะครับคือคอน่ะเขาเหลือแค่หนังตรงท้ายทอยจริงๆนะพี่
ครับ ๆ ๆเออ
คือแบบ โอ้โหก็ตั้งแต่นั้นนะพี่แจ๊คมันเหมือนแบบ
ครับ
มันเหมือนต้องปูเลยอะครับพี่
เออ ๆ
ไปไหนก็เจอไปนู่นก็เจอไปนี่ก็เจอครับพี่มันแบบ โอ้โห
อืม
มันช็อกเลยครับพี่และเด็ก
แสดงว่าคุณคุณ
สิบขวบสิบเอ็ดขวบอะครับ
แสดงว่าคุณลุงคนนั้นเนี่ย เหมือนเขาตั้งใจที่จะมา โทษนะครับ มาฆ่าตัวตาย
ใช่ครับพี่เหมือนเหมือนเหมือนโอ้โหขนลุกครับ
เออ ครับ
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม ๆ ๆ
คือแล้วไม่มีใครเคยเห็นกันเลยอ่ะอยู่ดีๆแกมาแล้วก็มานอนอยู่ตรงนั้นอ่ะหน้าโรงเรียนเลยครับ
ครับ ครับ อืม ครับ โอ้โฮ แล้วก็หลังจากนั้น
มัน
หลังจากเจอเหตุการณ์นั้นมาเหมือนกับว่าตัวคุณอามีนก็เห็นมาต อ่าเห็นมาโดยตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับพี่แต่โดยความเชื่อศาสนาผมอ่ะคือไม่กลัวอยู่แล้วไงพี่
เหมือนจิตมันเปิด อืม ๆ อืม ๆ ครับ
ไม่ครับแต่โอ้โหนาทีนั้นมันช็อก
เออ ไม่
ช็อกนะพี่นะใครเป็นใครเจอ
ไม่กลัวขนาดไหนเนี่ย เจอ ถ้าเจอแบบรูปร่างอย่างที่คุณอามีนเจอนะ
โอ้โหพี่
ยังไงก็ต้องวิ่งไว้ก่อนครับ
วิ่งครับคือใครเขาบอกว่าขาตายอ่ะคือ
ถูกไหมเออ ครับ
โอ้โหใครขาตายก้าวไม่ออกก็
อืม
ก็แล้วแต่ละครับพี่แต่ผมต้องไปแล้วครับชั่วโมงนั้น
ครับ ครับครับ เออ
มันอยู่ไม่ได้ครับ
ครับ เออ เข้าใจครับ เข้าใจอารมณ์นั้น
โอ้โหพี่
นะครับ ก็สรุปได้ว่าเป็นคุณลุงคนหนึ่งที่เป็นใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่คนแถวนั้น มา
ใช่ครับ
ฆ่าตัวตายโดยการให้รถไฟทับ
ใช่ครับพี่
เออ นะครับ ช่วงเช้าก่อนที่
โอ้โหพี่แล้วแบบ
คุณอามีนจะเจอเรื่องนี้
เป็นที่
อืม
ใช่ครับพี่เป็นที่โจษจันในแถวบ้านผมมานานหลายปีนะพี่นะ
อือ ๆ ๆ ๆ ครับ เออ
ลุงลุงเนี่ย
ครับ แล้วเป็น
แล้วก็พออา
อืม
พอมีรถไฟฟ้าพอมีอะไรเงี้ยครับเรื่องแกก็เริ่มเออซาลงไปอะไรครับ
ครับ อ๋อ ด้วยความเจริญที่ ที่มันเข้ามานะครับ มันมันไม่ได้เป็นป่าเหมือนกับสมัยก่อนแล้ว
ใช่ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
เนาะเออ
สมัยก่อนจะมีแต่ป่าครับพี่
ครับ ๆ เข้าใจครับ คำว่าถนนศรีนครินทร์ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย โอ้โฮ ไม่ต้องพูดถึงเลยเปลี่ยวนะครับ
โอ้โห
ถือว่าเป็นถนนแบบ
ใช่ครับพี่
อ่าผมผมเรียกว่าเป็นถนนโทษนะฮะเป็นถนนชานเมืองต่างจังหวัดไปเลยอะศรีนครินทร์สมัยนั้นน่ะเออนะฮะย้อนกลับไปประมาณสักกี่ปีนะ
ใช่เลยครับ ครับ ประมาณสิบสี่ปีครับพี่
อ่าสิบกว่าปีที่ผ่านมา
สิบสี่ปีโดยประมาณ
นะครับ
ใช่ครับ
ได้ฮะคุณอามีนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ครับ ครับพี่แจ๊คเดี๋ยววันหลังจะโทรไปเล่าเรื่องอื่นๆนะครับพี่
โอเค ยินดีครับสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมา
ต้อง ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับในชีวิต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่
<coughs> ผมตื่นเต้นมากเลยครับ
สละเวลาในการโทรมาเล่าก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ
อืมครับ
นะฮะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ในห้องแชทที่ดูไลฟ์สดกันอยู่ด้วยเดี๋ยวกลับไป
ใช่ครับ
เมาส์ไปคุยกับเพื่อนๆกันต่อนะ
ใช่ครับพี่
โอเคขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ ครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังเรื่องหลอนๆกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณคิดถึงเครื่องนอนคิดถึงพิษณัทไทยแลนด์